ตรงนี้แหละตรงถาดแบบเนี้ย
อันนี้ไปถอยรถป้ายแดงมาเพื่อการนี้เลยใช่ไหม
ได้เลย
ขนดินใส่ปุ๋ย
งานเยอะ ตอนนี้
ไอ้กองฟาง ขาดอะไรอีก
หา
แล้วเดี๋ยวไปขนเลยคะ
นี่แหละเดี๋ยวอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวนะเอาฟางใส่ปุ๋ยใส่เลย
ข้างล่าง ข้างล่างเป็นอะไรข้างล่างเป็นปุ๋ยเหรอ
ไหน อันนี้เป็นปุ๋ยกอง
อืม นี่ขนาดยังไม่ปลูกยังมี หญ้าขึ้นเลยนะเนี่ย
อย่างเงี้ยแสดงว่าปุ๋ยใช้ได้ดีละ
อืม
แสดงว่าปุ๋ยใช้ได้ดีแล้วเนี่ย เพราะถ้าปุ๋ยมันเค็มยาจะไม่ขึ้นหรอก
อ่าฮะ
แสดงว่าโอเคแล้ว
อันนี้คือเดี๋ยวลากไปที่โรงรถเหรอ
ฮะ
ลากไปที่โรงรถ
ไม่ใช่อันนี้เอาไปลงต้นไม้เลย
ตรงไหนอ่ะ
ต้นทุเรียนไง
อ๋อไป สุมไว้ก่อนเงี้ยเหรอ
เอาฟางสมโคนจากลูกตามมาเฮ้ยนี่ต้นแตงโมเนี่ย มันเล่นไปเนี่ย เห็นไหม
ก็ให้มัน
ต้นแตงโมต้นแตงโมขึ้นเฉยเลยแต่ไม่น่ารอดหรอกเดี๋ยวช่างก็เหยียบหมด
เอาจริงดิ ก็หาไม้มาสุมไหมอ่ะ
โอ้ยอยู่ในไร่เยอะแยะเดี๋ยวไปกินในไร่เลย